สวัสดีครับ ขอเปิดประชุมในส่วนพื้นฐานนะครับ ประจำวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมนะครับ ขอเริ่มต้นที่เบนะครับ รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 นะครับ มีกำไรสุทธิ 3,000 ล้านนะครับ ต่ำกว่าที่คาดมากนะครับ เนื่องจากมีการตั้งสำรองพิเศษนะครับ เพื่อรองรับวัฏจักรธุรกิจ โดยกำไรสุทธิไตรมาสนี้นะครับลดลงนะครับ 25% QoQ และ 18% Year on Year นะครับ เหตุผลหลักๆนะครับ เนื่องจากการตั้งสำรองพิเศษดังกล่าวนะครับเป็นจำนวนสูงถึง 5,900 ล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ตามทางด้านผลการดำเนินงานปกตินะครับในไตรมาสนี้เบมีรายได้ดอกเบี้ย และรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นทั้ง Q on Q และ Year on Year นะครับตามการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อ ในขณะที่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี โดยค่าใช้จ่ายลดลงทั้ง Q on Q และ Year on Year เช่นเดียวกัน สินเชื่อของเบในช่วงไตรมาส 2 นักเร่งตัวขึ้นนะครับ โดยเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อน 3.3%และทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 55 แล้วนะครับ 4.5%โดยสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่ไตรมาสนี้นะครับยังคงเป็นสินเชื่อรายย่อย โดยเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับ ส่งผลให้สัดส่วนสินเชื่อรายย่อยของเบเพิ่มสัดส่วนขึ้นเป็น 51%นะครับ จาก 50% ในไตรมาสก่อน ในไตรมาสนี้นะครับเบมีเงินฝากเพิ่มขึ้นมากกว่าสินเชื่อนะครับ โดยเพิ่มขึ้น 4.2% Q on Q นะครับ เพื่อรองรับการเติบโตสินเชื่อในอนาคตนะครับ โดยปกติสินเชื่อของเบมักจะมีการเร่งตัวขึ้นในช่วงปลายปี อย่างไรก็ตามนะครับเบยังสามารถเพิ่มส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิขึ้นได้อีกนะครับเป็น 4.31% จาก 4.28% ในไตรมาสก่อน เนื่องจากเงินฝากที่เพิ่มขึ้นมีต้นทุนต่ำกว่าเงินฝากที่มีอยู่นะครับ เบมี NPL เพิ่มขึ้นเล็กน้อยไตรมาส 2 นะครับ เป็น 2,300 ล้านบาท 23,000 ล้านนะครับ จาก 22,000 ล้านในไตรมาสก่อนนะครับ แต่สินเชื่อที่เพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้นะครับทำให้สัดส่วน NPL ต่อสินเชื่อรวม ยังทรงตัวอยู่ในระดับเดิมนะครับที่ 2.4% นะครับ และสำรองพิเศษที่ตั้งไตรมาสนี้นะครับทำให้สัดส่วนสำรองต่อ NPL ของเบเพิ่มขึ้นมากนะครับ เป็น 151% จาก 147% ไตรมาสก่อน สูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มธนาคารนะครับ ที่ไตรมาสก่อนมีอยู่ที่ 127% ผู้บริหารของเบนะครับมองว่าการเข้ามาของBTMU นะครับหรือ Bank of Tokyo Mitsubishi UFJ นะครับจะช่วยเร่งการเติบโตของสินเชื่อธุรกิจนะครับโดยภายหลังจากการทำ Tender Offer แล้วเสร็จในเดือนธันวานะครับน่าจะมีการควบรวมกันระหว่างเบและสาขาของ BTMU ในประเทศไทย ซึ่งฐานสินเชื่อของ BTMU นะครับในไทยส่วนใหญ่เป็นสินเชื่อธุรกิจนะครับจะทำให้สินเชื่อธุรกิจของเบเพิ่มสัดส่วนขึ้นเป็นประมาณ 40% จากในขณะนี้มีสัดส่วนอยู่ 24% ของสินเชื่อทั้งหมด นอกจากนี้การเข้ามาของ BTMU นะครับยังเพิ่มช่องทางในการเพิ่มสินเชื่อประเภทอื่นด้วยนะครับ เช่นสินเชื่อ SME ที่เป็นคู่ค้ากับลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ หรือสินเชื่อรายย่อยจากพนักงานและลูกค้าของธุรกิจรายใหญ่ หรือธุรกิจ SME นะครับ นอกจากนี้ยังมีโอกาสในการเพิ่มรายได้ค่าธรรมเนียมจากลูกค้าใหม่ๆเช่นเดียวกัน ทางฝ่ายคาดว่าในช่วงที่เหลือของปีนะครับเบจะกลับมาตั้งสำรองตามปกตินะครับแต่สำรองที่พิเศษที่ตั้งในไตรมาส 2 ทำให้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการกำไรสุทธิปี 56 ของเบลง 11% นะครับเหลือ 15,000 ล้านนะครับจากเดิมคาดไว้ที่ 17,000 ล้าน นอกจากนี้ยังปรับลดประมาณการเงินปันผลปี 56 ลงเหลือ 85 สตางค์นะครับจากเดิมคาดไว้ที่ 90 สตางค์ จากการปรับลดประมาณการกำไรสุทธิลงนะครับส่งผลให้ราคาพื้นฐานปรับลดลงด้วยนะครับเหลือ 35 บาทนะครับจากเดิมที่ 37 บาท โดยราคาพื้นฐานที่ทางฝ่ายประเมินนะครับยังไม่ได้รวมผลจากการเข้ามาของ BTMU นะครับเข้าไว้ในประมาณการนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางฝ่ายมองว่าเบมีความโดดเด่นทางด้านสินเชื่อรายย่อยนะครับโดยเป็นผู้นำตลาดทางด้านสินเชื่อบุคคลและสินเชื่อบัตรเครดิต นอกจากนี้ถึงแม้ว่าราคาพื้นฐานของเบจะต่ำกว่าราคาในปัจจุบันนะครับ แต่มองว่าราคา Tender Offer ที่ 39 บาทจะช่วยพยุงราคาหุ้นของเบไม่ให้ลดลงต่ำกว่าในระดับปัจจุบันมากได้นะครับจึงแนะนำถือนะครับสำหรับเบ ต่อที่ TMB นะครับ รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 มีกำไรสุทธิ 252 ล้านนะครับต่ำกว่าที่คาดมากนะครับ เนื่องจากมีการตั้งสำรองพิเศษเพื่อรองรับวัฏจักรเศรษฐกิจ โดยกำไรสุทธิไตรมาสนี้นะครับลดลงถึง 86% Q1Q และ 74% Year on Year นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากไม่รวมการตั้งสำรองดังกล่าวนะครับผลการดำเนินงานปกติดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้ประมาณ 8% นะครับ โดย TMB มีการพัฒนาขึ้นทั้งทางด้านรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ โดยทางด้านรายได้ TMB สามารถเพิ่มรายได้ดอกเบี้ยขึ้น 3% QoQ และ 20% Year on Year ส่วนรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นถึง 13% QoQ และ 37% Year on Year ในขณะทางด้านค่าใช้จ่ายนะครับ TMB สามารถลดค่าใช้จ่ายลง 2% QoQ และ 5% Year on Year นะครับ ในไตรมาส 2 สินเชื่อ TMB เร่งตัวขึ้นนะครับโดยเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อน 2.2% และทำให้สินเชื่อของ TMB เพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 55 แล้ว 2.6% นะครับยังคงต่ำกว่าเป้าที่ทาง TMB ตั้งไว้ที่ 10-15% และต่ำกว่าประมาณการของทางฝ่ายที่ 10% ค่อนข้างมากนะครับ นอกจากนี้ทาง TMB ได้มีนโยบายที่ไม่เน้นการเพิ่มปริมาณสินเชื่อแต่เน้นเพิ่มผลตอบแทนสินเชื่อนะครับ โดยการหันไปเน้นเพิ่มสัดส่วนสินเชื่อ SME และสินเชื่อรายย่อยให้มากขึ้นทางฝ่ายจึงปรับลดประมาณการเติบโตสินเชื่อของ TMB ในปี 56 ลงเหลือ 7% แต่ปรับเพิ่มประมาณการส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิขึ้นไป 2.8% จากเดิมที่ 2.7% ถึงแม้ว่า TMB จะมี NPL เพิ่มสูงขึ้นในไตรมาส 2 เล็กน้อยนะครับเป็น 4.03% จาก 4% ในไตรมาสก่อนนะครับแต่การตั้งสำรองพิเศษที่สูงถึง 3,600 ล้านบาทจากปกติที่มีการตั้งสำรองประมาณไตรมาสละ 1,000 ล้านนะครับทำให้สัดส่วนสำรองต่อ NPL ของ TMB เพิ่มสูงขึ้นมากนะครับเป็น 132% สูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มธนาคารที่มีอยู่ 127% นะครับและคาดว่าช่วงที่เหลือของปี TMB น่าจะกลับมาตั้งสำรองเพียงสำรองปกติ ประมาณไตรมาสละ 1,000 ล้านบาทเช่นเดิม จากการตั้งสำรองพิเศษในไตรมาส 2 นะครับทำให้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการกำไรสุทธิปี 56 ของ TMB ลง 14% นะครับ เหลือ 5,600 ล้านบาทกำไรต่อหุ้น 13 สตางค์นะครับ จากเดิมคาดไว้ที่ 6,500 ล้านบาท ถึงแม้ว่าจะมีการปรับลดประมาณการลงนะครับแต่กำไรสุทธิปี 56 ที่คาดไว้นะครับก็ยังเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 249% ทางฝ่ายปรับลดประมาณการเงินปันผลของ TMB ลงด้วยนะครับเหลือ 0.04 บาทต่อหุ้นนะครับ ยิวที่ 1.7% จากเดิมที่คาดไว้ที่ 0.05 บาท จากการปรับลดประมาณการกำไรสุทธิปี 56 ลงนะครับทำให้ราคาพื้นฐานปรับลดลงด้วยนะครับเหลือ 2.66 บาทนะครับ ทางฝ่ายมองว่า TMB เป็นธนาคารที่มีการพัฒนาทางด้านปัจจัยพื้นฐานอย่างโดดเด่นนะครับทั้งจากความสามารถในการทำกำไรนะครับและคุณภาพสินทรัพย์ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีเรื่องการซื้อขายหุ้นของ TMB ในส่วนของ ING รวมอยู่ด้วยนะครับแนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับสำหรับ TMB ต่อที่ KBank นะครับรายงานผลประกอบการไตรมาส 2 นะครับมีกำไรสุทธินะครับ 11,000 ล้านนะครับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับใกล้เคียงกับที่ทางฝ่ายคาดไว้นะครับ โดยเพิ่มขึ้น 9% Q on Q และ 17% Year on Year นะครับ เนื่องจากทั้งรายได้ดอกเบี้ยและรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ KBank ยังมีการกลับรายการประมาณการหนี้สินเพื่อรองรับส่วนแบ่งขาดทุนจากการบริหารสินทรัพย์ของ TMC ด้วย 1,100 ล้านนะครับ สินเชื่อไตรมาสนี้ของ KBank นะครับมีการเร่งตัวขึ้นนะครับโดยเพิ่มขึ้น 2.6% Q on Q และ 4.8% Year to date นะครับแต่สินเชื่อที่เพิ่มขึ้นเข้ามาในช่วงปลายไตรมาสนะครับขณะที่เงินฝากเพิ่มสูงขึ้น และมี NPL เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิแล้วนะครับลดต่ำลงเหลือ 3.51% จาก 3.52% ในไตรมาสก่อน คงประมาณการกำไรปี 56 ไว้ที่ 39,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 9% คาดมีการจ่ายปันผล3บาท25 สตางค์นะครับยิว 1.8% คงราคาพื้นฐานไว้ที่ 249 บาทนะครับ มองว่า KBank เป็นธนาคารที่มีความโดดเด่นทางด้านโครงสร้างรายได้ที่มีการพึ่งพิงรายได้ดอกเบี้ยน้อยนะครับแนะนำซื้อนะครับสำหรับ KBank SCB นะครับรายงานกำไรไตรมาส 2 นะครับที่ 13,000 ล้านนะครับใกล้เคียงกับที่คาดนะครับโดยลดลง 4% Q on Q นะครับ เนื่องจากไม่ได้รับเงินปันผลจากกองทุนวายุภักษ์เหมือนไตรมาสก่อน แต่เพิ่มขึ้น 29% year on year นะครับโดยรายได้แทบทุกรายการปรับเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะรายได้จากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับและรายได้จากเงินปันผลที่เพิ่มขึ้น 68% และ 45% ตามลำดับ สินเชื่อ SCB ยังเติบโตโดดเด่นในกลุ่มธนาคารใหญ่นะครับเพิ่มขึ้นอีก 3.6% นะครับและ 3.9% year to date จากทุกประเภทสินเชื่อนะครับแต่ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิทรงตัวจากไตรมาสก่อน เนื่องจากผลตอบแทนสินเชื่อที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับถูกชดเชยด้วยต้นทุนเงินฝากที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน คงประมาณการกำไรปี 56 ไว้ที่ 46,000 ล้านนะครับค่าจ่ายปันผล 5 บาท ยิวที่ 3% คาด SCB จะเป็นธนาคารที่มีการเติบโตสินเชื่อโดดเด่นที่สุดในกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่นะครับและมีกำไรสูงที่สุดในกลุ่มธนาคาร คงราคาพื้นฐานที่ 211 บาทแนะนำซื้อ มาต่อที่ TCAP นะครับรายงานกำไรไตรมาส 2นะครับ 4,000 ล้านนะครับต่ำกว่าที่คาดนะครับเนื่องจากมีการตั้งสำรองสูงกว่าที่คาดและมีรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยต่ำกว่าที่เราคาดไว้นะครับ โดยกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นไตรมาสนี้นะครับส่วนใหญ่เกิดจากกำไรจากการขายธนชาตประกันชีวิตให้กับกลุ่ม Prudential นะครับ ในขณะที่รายได้ดอกเบี้ยและรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย สินเชื่อเติบโตชะลอลงในไตรมาสนี้นะครับโดยเพิ่มขึ้น 2.1% Q on Q นะครับจาก 2.3% Q on Q ในไตรมาสก่อน แต่ NPL ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับเป็น 4.5% จาก 4.2% ในไตรมาสก่อนนะครับ และถึงแม้ว่า TCAP จะมีการนำกำไรจากการขายธุรกิจประกันมาตั้งสำรองสูงถึง 6,400 ล้านนะครับ แต่ก็ทำให้สัดส่วนสำรองต่อ NPL เพิ่มขึ้นเป็น 83% จาก 75% ในไตรมาสก่อน ซึ่งยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มที่ 127% อยู่นะครับ ยังคงประมาณการกำไรปี 56 ไว้ที่ 9,800 ล้านนะครับค่าจ่ายปันผล1บาท40 สตางค์ยิวที่ 3.7% แต่ปรับราคาพื้นฐานลงเหลือ 45 บาทนะครับจากสินเชื่อที่จะชะลอ ลงในครึ่งปีหลังและสัดส่วนสำรองต่อ NPL ที่ยังคงต่ำกว่ากลุ่ม แต่เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันยังมี upside gain พอสมควรนะครับและปันผลค่อนข้างสูงนะครับแนะนำซื้อนะครับสำหรับ TCAP
ในคมมือถือ มาสื่อสาร
มาต่อที่ไทยคมนะครับ ในส่วนของรายได้นะ ค่าไตรมาส 2นะครับกำไร Core Business เติบโตขึ้น 28% Q on Q นะครับโดยในส่วนของรายได้นะครับค่าโต 5% Q on Q โดยเติบโตจากลูกค้าดาวเทียมไทยคม 5 นะครับที่มีการปรับราคาจากการต่อสัญญาใหม่ และมีบริการ Value Added เพิ่มด้วยนะครับ ส่วนรายได้จากบริการดาวเทียม IP Star นะครับก็เพิ่มขึ้นเช่นกันเพราะ TOT หลังจากที่ต่อสัญญาเก่า แล้วก็มีการทำสัญญาใหม่เพิ่มจากการใช้บริการเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวด้วยนะครับ และลูกค้าในออสเตรเลียก็ใช้บริการมากขึ้น ในด้านต้นทุนต่อยอดขายนะครับลดลงเพราะรายได้ที่เพิ่มขึ้นจึงคาดว่าน่าจะมีกำไรจาก Core Business ที่270ล้านบาท แต่เนื่องจากบริษัทมีเงินกู้เป็นเงินสกุลดอลลาร์นะครับประมาณ110ล้านเหรียญสหรัฐนะครับจึงคาดว่าจะต้องบันทึกขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนประมาณ190ล้าน เมื่อรวมแล้วคาดว่าจะเป็นกำไรสุทธิที่80ล้านบาท เมื่อสิ้นไตรมาส 1นะครับยอด Pre-launch Sale อยู่ที่ 60% นะครับแต่ปัจจุบันได้มีลูกค้าเข้ามาติดต่อขอใช้บริการเพิ่มขึ้น จนปัจจุบัน Pre-sale อยู่ที่ 63% ลูกค้าที่มาขอใช้บริการเช่น Grammy MCOT CTH และ PSI นะครับส่วนดาวเทียมไทยคม 7 อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับคาดเสร็จประมาณธันวาปี 56 หรือมกราปี 57 มีทั้งหมด28 Transponder นะครับเป็นส่วนของไทยคมครึ่งหนึ่งที่ 14 Transponder คาดจะเป็นลูกค้าใหม่ 50% และลูกค้าเก่าที่โอนจากดาวเทียมไทยคม 5 อีก 50% เพื่อที่จะมีรูมในดาวเทียมไทยคม 5 นะครับสำหรับธุรกิจ Broadcasting นะครับมากขึ้นเพราะมีความต้องการสูง คาดการรายได้ปี 56 นะครับที่ 8,803 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 21% และเพิ่มขึ้นทั้งบริการดาวเทียมไทยคมและ IP Star โดยลูกค้า IP Star ที่เพิ่มเข้ามาคือ TOT ออสเตรเลียนะครับส่วนในจีนคาดจะเริ่มรับรู้รายได้ประมาณไตรมาส 3 หรือต้นไตรมาส 4 คาดปีนี้กำไรสุทธินะครับ 1,153 ล้าน และคาดโตได้อีก 14% นะครับ เป็น 1,317 ล้านนะครับเพราะรายได้จากบริการดาวเทียมไทยคม 6 จะรับรู้เต็มปีรวมทั้งของจีนที่เซ็นสัญญาขายหมดแล้วนะครับ แนะนำทยอยซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานปี 56 ที่ 37.70 บาทนะครับสำหรับไทยคม ขอปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ